ประกันสังคมจ่ายแน่เดือนละ ห้าพันสี่สิบห้า บาท ถึง เก้าพันสามร้อย บาท ลูกจ้างต้องส่งสมทบครบ หก เดือนแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ผมก็มีข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับการช่วยเหลือแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม มาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับหลังจากครม.ได้มีมติเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน หกสาม ที่ผ่านมา ที่ได้มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงแรงงานเสนอร่างกฎกระทรวงการได้รับผลประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นในกรณีที่มีเหตุสุดวิสัยถึงขนาดที่ว่านายจ้างต้องหยุดประกอบการไม่ว่าบางส่วนหรือทั้งหมดเป็นการชั่วคราวไม่ว่าจะหยุดกิจการเองหรือมีเหตุหยุดปิดเพราะคำสั่งของทางราชการลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานไม่สามารถทำงานได้และไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น ให้ลูกจ้างได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานในอัตราร้อยละ หกสิบสอง ของค่าจ้างรายวันโดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่นายจ้างหยุดประกอบกิจการแต่ไม่เกิน เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือนครับ ซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานประกันสังคมมีเงินในส่วนกองทุนว่างงานอยู่แล้วจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ล้านบาทที่จะนำมาดูแลผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม คาดว่ามีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า และจะได้รับเงินชดเชยประมาณ หนึ่ง ล้านคนครับ โดยเงินชดเชยที่จะจ่ายให้เดือนละ ห้าพันสี่สิบห้า บาท ถึง เก้าพันสามร้อย บาทนี้ คาดว่าจะอยู่ในช่วง สาม เดือนนี้ โดยจะใช้เงินจากกองทุนประกันสังคม จ่ายชดเชยให้ผู้ว่างงานประมาณ สองหมื่น ล้านบาทครับและต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน หกสาม ดอกเตอร์ดวงฤทธิ์เบญจาธิกุล ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ออกมาเปิดเผยว่า สำหรับผู้ประกันตนที่ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน มี สอง ประเภทด้วยกันครับ คือ หนึ่ง เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ตามพรบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยตรง จนต้องหยุดกิจการ ทำให้ว่างงานหรือไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ และ สอง ผู้ประกันตนจะต้องมีการส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมมาแล้ว ไม่น้อยกว่า หก เดือนครับ ส่วนกรณีที่จัดส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่อง ให้พิจารณาการส่งเงินในรอบ สิบห้า เดือนว่า รวมแล้วจะต้องส่งเงินสมทบไม่ต่ำกว่า หก เดือนครับ ส่วนบางสถานประกอบการที่แม้จะหยุดการทำงาน แต่ยังคงจ่ายเงินให้กับแรงงาน เพื่อรักษาสถานภาพของลูกจ้างเอาไว้ ถือเป็นผู้ประกันตนที่ไม่เข้าข่ายกรณีที่ได้รับการช่วยเหลือครับเพราะกรณีนี้ถือว่าธุรกิจยังมีสภาพคล่อง นายจ้างยังสามารถจ่ายเงินให้ลูกจ้างได้ เพียงแต่รอให้สถานการณ์การระบาดของโรคคลี่คลายลงก่อน จึงจะกลับมาดำเนินการได้ตามปกติต่อไปครับ การผลักดันให้ประกันสังคมเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นั้น เนื่องจากเราเห็นความเดือดร้อนของผู้ว่างงานที่มีอยู่จำนวนมาก ซึ่งอยู่ในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแล ไม่ต้องการให้สถานประกอบการต่างๆปิดกิจการ เพราะจะมีคนตกงานเพิ่มขึ้นอีกมาก ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวครับ นอกจากนี้นายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยว่าผู้ประกันตนในขณะนี้มียอดรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด ล้านรายครับ และพบว่าบางกิจการก็ไม่ได้รับผลกระทบจากกรณีการระบาดของโควิด สิบเก้า และยังดำเนินการตามปกติ เมื่อลองประเมินจากจำนวนดังกล่าวแล้วพบว่ามีผู้ที่เข้าข่ายที่จะได้รับความช่วยเหลือราว เจ็ด ล้านคนครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้ประกันตนในจำนวนนี้จะเข้ามาลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยาได้ทั้งหมด ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ประกันตนประมาณ หนึ่ง ล้านคนที่จะได้รับเงินเยียวยาครับสำหรับสถานะของกองทุนประกันว่างงานในขณะนี้มีเงินอยู่ในกองทุนอยู่ราว หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ล้านบาทที่สามารถนำมาดูแลผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม รวม หนึ่ง ล้านคนได้ โดยจะจ่ายเงินชดเชยให้ประมาณเดือนละ ห้าพันสี่สิบห้า บาทถึง เก้าพันสามร้อย บาท รวมระยะเวลา สาม เดือน ซึ่งคาดว่าจะใช้เงินรวม สองหมื่น ล้านบาทครับซึ่งในบอร์ดประกันสังคมที่หารือกันได้กล่าวว่าเราไม่ต้องการให้มีการเทเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน ล้านบาทออกมาใช้ทั้งหมด การจ่ายเงินจะต้องอยู่บนฐานที่กฎหมายกำหนดไว้ คือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของฐานเงินเดือนที่ต่ำสุดคือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับเงินเยียวยาไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทครับ ซึ่งตัวเลขเหล่านี้เป็นการประเมินของบอร์ดประกันสังคมที่จะนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าในการช่วยเหลือแรงงานลูกจ้างในระบบประกันสังคม ซึ่งประกันสังคมออกมาแจ้งว่าจะมีการจ่ายเงินให้ลูกจ้างที่ได้รับความเดือดร้อนแน่ตั้งแต่ ห้าพันสี่สิบห้า บาท ถึง เก้าพันสามร้อย บาท ซึ่งลูกจ้างนั้นจะต้องมีการส่งเงินสมทบมาครบ หก เดือนครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ